นี้สีแดง ตามด้วยวงรีสีเขียว ครูอยากทราบว่าที่นักเรียนต้องเติมลงไปในช่องนี้ นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นอะไร วงรีสีแดง สังเกตว่าวงรีนี่จะอยู่ในแนวนอนกับแนวตั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวงรีที่นักเรียนต้องเติมต้องอยู่ในแนว แนวไหนคะ แนวนอนและต้องเป็นสี แดง ไหนใครได้แบบนี้ยกมือ ขีดถูกเลยค่ะ ผ่านไหม ผ่านนะคะ นักเรียนเขียนข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม แบบนี้เลยค่ะ รูปที่หนึ่งเป็นแบบนี้ สังเกตดูซิ รูปที่สอง แบบนี้ รูปที่สามเป็นแบบนี้ ครูอยากทราบว่ารูปที่สี่นักเรียนจะระบายสีตรงไหน แบบใด นักเรียนเติมรูปที่สี่เสร็จแล้วรูปที่ห้าเป็นแบบนี้ รูปที่หกจะเป็น แบบใดระบายสีตรงไหน นักเรียนสังเกตว่าจะเป็นรูปวงกลมที่แบ่งครึ่งระบายสีครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะเอาสังเกต ให้นักเรียนเติมรูปที่สี่และรูปที่หกลงสมุดค่ะ เขียนเฉพาะรูปที่เติมเท่านั้นนะ ให้เวลาสองนาทีค่ะ เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วครูอยากทราบว่าอ่านักเรียนสังเกตที่ดี รูปที่หนึ่งเนี่ยเป็นรูปวงกลมแบ่งครึ่งระบายสี ครึ่งบน รูปที่สองเป็นรูปวงกลมแบ่งครึ่งระบายสีครึ่งล่างแสดงว่ารูปที่หนึ่งกับรูปที่สองสัมพันธ์กันต่อมารูปที่สามเป็นรูปวงกลมระบายสีครึ่ง ขวามือถูกไหมคะรูปครูอยากทราบว่ารูปที่สี่น่าจะเป็นอะไร รูปวงกลมระบายสี ดีมากค่ะรูปวงกลมระบายสีครึ่งซ้ายมือใครระบายสีแบบนี้ยกมือ เก่งมากขีดถูกค่ะต่อไปรูปที่ห้าเป็นรูปวงกลมแบ่งครึ่งระบายสี ด้านบนรูปที่หกควรจะเป็น ดีมากเหมือนรูปที่สองไหมเหมือนเลยนะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใครได้แบบนี้ขีดถูก ใครผิดนักเรียนลบอ่าลบแล้วก็วาดใหม่เลยค่ะ ห้ามขีดผิดไว้เฉยนะ ต่อไปไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่แบบนี้ค่ะ ข้อที่สี่ วาดลงสมุดเลยค่ะ ระบายสีด้วยหนึ่งนาทีค่ะ เสร็จไหมคะ นักเรียนดูความสัมพันธ์ระหว่างผลไม้ชนิดแรกคืออะไร ส้มต่อไป แอปเปิลต่อไปแอปเปิลต่อไปส้มต่อไป เพราะฉะนั้นรูปผลไม้ที่นักเรียนต้องเติมคือ อ่าดีมากค่ะแอปเปิล ตรวจตามเลยนะคะ ต่อไปไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าแบบนี้ค่ะ ข้อที่ห้านักเรียนเติมลงไปค่ะ
แล้วเต่าจะว่าไงดีอะ เต่าจะว่าไงดี
นักเรียนคะนักเรียนไม่ต้องตกใจวาดไปเลยนักเรียนบอกหนูไม่เก่งวาดเขียนหนูวาดเต่าออกมาเป็นอย่างอื่นครูไม่ว่านะคะแต่นักเรียนบอกเต่าครูก็เต่า
เป็นกำลัง
นักเรียนบอกเต่าครูก็เต่าด้วย แต่ห้ามเขียนตัวหนังสือคำว่าเต่ามาไม่เอาเพราะเป็นแบบรูป นักเรียนใช้วิชาที่นักเรียนเรียนกับครูนิทัศน์มาใช้นะคะ ไม่ยาก ง่ายๆ เสร็จไหมคะ ใครยังไม่เสร็จยกมือ เร็วนิดนึง เวฟว่าเต่าเสร็จยังคะเสร็จแล้ว นักเรียนดูข้อที่ห้าเราเริ่มจาก รูปที่หนึ่งกระต่ายกระต่ายสองตัวแล้วไป เต่าต่อไปเป็นกระต่ายสองตัวเพราะฉะนั้นต้องตามด้วย เต่าหันหน้าไปทางไหน ไปทางไหน ไปทางขวามือถ้านักเรียนเอวาดภาพเต่าหันไปทางซ้ายได้ไหม ไม่ได้ผิดนะคะต้องเต่าต้องหันหน้าไปทางเดียวกันแบบนี้ถ้านักเรียนหันหน้าเต่าทางด้านนี้คุณถือว่าผิดนะเป็นแบบรูปคนละแบบต้องเป็นแบบเดียวกัน ผ่านนะคะ ไปข้อที่หกข้อที่หกค่ะ อะไรคะเนี่ย ผีเสื้อต่อไป
มด
ต่อไป อ้าวภาพที่นักเรียนต้องวาดวาดลงสมุดเลย วาดภาพลงสมุดเลยค่ะ
โอ้ผีเสื้อกัน โอ้วัน
สีต้องเหมือนในจอโทรทัศน์ไหมคะ เหมือนกัน ก็ครูบอกแล้วว่าต้องเป็นสีเดียวกัน ไม่งั้นจะไม่เป็นแบบรูป เสร็จไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วนักเรียนมาดูความสัมพันธ์ของข้อที่หกเริ่มจากผีเสื้อแล้วก็ไปมดแล้วก็ไปหอยทากช่องนี้ควรจะเติม ผีเสื้อนะคะเพราะตามด้วยมดและหอยทากเติมผีเสื้อค่ะใครเติมผีเสื้อลงไป
ผม
ขีดถูกเลยค่ะ ต่อไปไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดสังเกตให้ดีค่ะ ข้อที่เจ็ดสังเกตให้ดี
แล้วก็แล้วก็ไปรูปแรก โอ้ เตรียมแผนไว้แล้ว
ใครถึงบางอ้อแล้วเขียนลงสมุดเลยค่ะ
เดี๋ยวจะดูก่อนว่าถูกเปล่า ดูก่อนเผื่อถูกถ้าถ้าถูกดาวดาวดาว ดูก่อนเตรียมสีไว้ก่อน
ถ้าเสร็จแล้วครูอยากทราบว่านะคะนักเรียนจะเติมรูปอะไร
เอ่ม
คะ
เหลี่ยม
ตอนนี้มีสองเสียง มีสี่เหลี่ยมกับวงกลมกับมีสามเหลี่ยมวงกลม
สาม
ไหนใครบอกว่ารูปต่อไปเนี่ยรูปสุดท้ายเนี่ยน่าจะมีสี่เหลี่ยมกับวงกลมยกมือ ห้าหกเจ็ดแปด ประมาณสิบห้าคนนะคะเอามือลงค่ะไหนใครบอกนะว่าน่าจะเป็นสามเหลี่ยมกับวงกลมยกมือ มีอยู่ สี่คนห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน้อยกว่าเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีส่วนที่ไม่ยกมือด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะเราลองมาดูว่าใครจะถูกต้องนักเรียนว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมวงกลม รูปไหนจะอยู่ในรูปไหนจะอยู่นอก รูปวงกลมอยู่ใน รูปสี่เหลี่ยมอยู่นอกเหมือนรูปที่หนึ่งไหม เหมือนสิรินันท์บอกว่าต้องเหมือนรูปที่หนึ่งถึงจะถูกต้อง เนติธรรมส่งหมายไปที่เนติธรรมค่ะเนติธรรมคุณได้ยินเนติธรรมบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมกับวงกลมเนติธรรมจะวาดแบบไหน วาดแบบไหนคะ เนติธรรมบอกว่ารูปสามเหลี่ยมต้องอยู่ข้างนอกรูปวง รูปวงกลมอยู่ข้างในแบบนี้เหรอคะ ขออีกครั้งค่ะ สามเหลี่ยมอยู่ข้างนอกเหมือนภาพที่สามไหม ไม่เหมือน สามเหลี่ยมอยู่ข้างนอก วงกลมอยู่ข้างในเหมือนภาพที่สามไหมคะ ไม่เหมือนอ่ะไหนครูขอดูของเนติธรรมหน่อย เพราะเนติธรรมพูดมาที่สามเหลี่ยมอยู่ข้างนอกวงกลมอยู่ข้างในมันเหมือนอยู่เหมือนเหมือนรูปที่สามอ่ะ แต่ของเนติธรรมพูดมานี่ไม่ใช่เลยนะเนี่ย อ่ะครูขอมาที่วิชวลนิดนะคะ ของเนติธรรมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าของเนติธรรมจะเป็นแบบนี้ เหมือนไหม เหมือนของเพื่อนแต่เหมือนรูปที่สามในจอโทรทัศน์ไหม ไม่เหมือนของเนติธรรมเป็นวงกลมอยู่ข้างนอกสามเหลี่ยมอยู่ข้างในแต่เมื่อกี้เนติธรรมพูดผิดแล้วครูก็ย้ำอีกว่าเหมือนรูปที่สามไหมเนติธรรมบอกไม่เหมือนแต่เนติธรรมต้องบอกว่ารูปวงกลมอยู่ข้าง